โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไม่แต่ไม่ไม่โกรธหรอกที่เกลทำอ่ะแต่พี่จำแค่นั้นแหละ
อะไรน้องเดวแค่เล่นเฉยๆ
พี่จำไม่คือพี่จำแค่นั้นแหละ
หนูไม่ได้ตั้งใจเลยนะพี่เซ
พี่โกหันหน้าเข้าน้ำแล้วมืดมืดกว่าเดิมเหมือนน้องปะ
ยังไม่เคยจะตั้งใจทำร้ายพี่เลย
พี่หน้ามืดเปล่า
จำพี่จำ
เออพี่หน้ามืดหรือเปล่าไม่ได้กินข้าวเนี่ย
ทากันแดดทุกวันมาบอกหน้ากูมืด
ใครจะตามเครื่องใครจะตามเครื่อง
ขำเฮียอะไรวะ
ไอ้การนายไอ้การขับนายรู้ไอ้การขับนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เซฟค่ะเมื่อกี้อะ
ไม่ใช่อะไรเกลเกลจะเลิกปกป้องได้ยัง
เออเออเออเอาดิเอาดิเอาดิ
ต้องขึ้นอยู่ไอ้การกดวอลเกล
เออเอาดิ
ใช่ไหมเนี่ย
ทำไมเป็นเด็ก
เรียกกูเหรอ
ใช่เพื่อนใช่ใช่
ทำไมหัดเป็นเด็กโกหกน้องเกล
มาม่ามา
คนดูดิไอเกลโดนดุวายโดนดุโดนดุ
มีใครขายเพชรซับไหมครับ
ขาย
มีป่ะพี่
ขายได้เหรอ
เพชรซับพี่เพชรซับ
อ๋อไม่ขายไม่ขาย
โอเคโอเค
เปิดหมวกอีกรอบหนึ่งได้ปะ
เปิดหมวกอะไรอ่ะ คนดูแบบนี้มันต้องใส่ปุ๋ยอีกป่ะหรือไม่ต้องมันจะโตไหมถ้าเราไม่ใส่อ่ะ
แบบสแควร์มันเงียบๆ
มันเปลืองอ่ะ
ให้มันเงียบบ้างเถอะไอ้เหี้ยแหลกควยเดินผ่าน
เออขโมยแม่งให้หมดเลยดิ
คุณเกลถ้าของพี่พุดดิ้งโตแล้วบอกด้วยนะทุกคนจะไปหา
เอาแม่งหมดเลย
เปไม่อยู่ก็ขอหล่อยเลยนะงั้นเนี่ย
โดน
ตะวันใครอะซันฟลาเวอร์ใครอะ
แป๊บนึงนะกูเห็นคนโด
ของน้องของน้องไหนอะ
ไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนมึงของน้องไว้ก่อนแล้ว
เอาอะไร
โซไปรู้
เอาอะไรพี่เกล
เก็บได้นี่นะ
โอ้ยการไม่ขำน้อยแยะน้อง
อย่า
ไอเกลมันหลอยเหรอไอเกลมันหลอยส่วนใครอะ
รออะไรอะ
ไอเกล
ยอยจะไปกัด
ไอเกลหลอยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ของใคร
หลอยเหรอ
มันมีเจ้าของมันมีเจ้าของมันมีมันมีเจ้าของ
ไอเกลมันหลอยส่วนพี่เดมแล้วอะ
มันไม่มีเจ้าของไม่อยู่ไง
โอนานแล้วนะ
มันก็มันมีเจ้าของ
เออก็ให้เกียวเก็บไปจะเป็นอะไรไป
เก็บอะไรของคนอื่นมึงมึงไม่มึงก็ปลูกสิ
ไม่มัน
ยังอีกยังอีก
ถ้าเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้หรอกมันหายไปไหนถูกไหม
บอกไปแล้วพี่บอกไปแล้วพี่บอกเขาไปแล้ว
เป็นคนดี
แล้วเก็บยังไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเดียวเราเก็บได้ ของใครขึ้นดาวนะ เก็บให้หมดเลย พี่ถ้ามันไม่ใส่ปุ๋ยมันจะโตไหม
มันโตเหมือนกันแต่แค่ปุ๋ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้องเกลเห็นไหมน้องเกลลองใส่ดู เจ็ดสิบสามมันน่าจะพุ่งเป็นเจ็ดสิบเก้าป่ะ พี่เซฟไม่แน่ใจอ่ะแต่พี่เซฟจำได้ว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์
ใส่ไปแล้วอันหนึ่ง
อ่ะรอดูเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มไหมอ่ะ
เจ็ดสิบสามเจ็ด
น่าจะเป็นแปดสิบเนี่ยเห็นไหม
เลย
พี่เซฟ
ว่าไงกัน
ฝากดูน้องเกลหน่อยนะเดี๋ยวผมไปแล้วไม่ไหวละ
โอเค
ล่วง
ไปไหนนอนเหรอ
ใช่
โอเคพัก
เหนื่อยมากละเกลเดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับ
ผ่อนครับ
โอเคค่ะ พี่รัฐพักผ่อนเยอะ
ส่วนใครฟ้องฟอดไปหมดเลย
เอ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 
หายไวๆนะคะ
หายไวๆครับวันนี้ วันนี้เอามาให้แล้วนะ
ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
โอเคเก่ง
ปุ๋ยแล้วมันดีเลยอ่ะ
ค่ะไวๆนะครับ
ใส่ไปแล้วมันไม่ขึ้น
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันค่ะบ๊ายบาย พี่กัดไปแล้ว พี่กัดไม่อยู่
เราก็นึกว่ามันจะกอดเกล
น้องเกลลันลา
เกลส่วนพี่พุดดิ้งพี่เซฟขอนะโอเคปะ
ไม่น้องเดวขอเรียกใส่
พี่พี่เซฟขอพี่เซฟขอ
แต่เดวเป็นคนใส่ปุ๋ยนะ
ไม่ใช่อันนั้นอะไรอันนี้อันนี้พี่เอาอันนี้น้องเดวก็เอาอันนู้นไปดิ
ก็น่ะ
โอเคดิวนะ
โอเคของเดวจะโตแล้วอีกแปดสิบ อีกห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยอีกสิบห้า
ใครมือสวนโดนนะโดนไอเดียวนะไอเดียวพร้อมพร้อมโฉบนะ
รออะไรล่ะกูเก็บให้ก่อนกูเก็บให้น้องมันก่อนแล้วตอนเนี้ย
เก็บด้วย
ค่ะเก็บไปเก็บช่วยเก็บช่วยเก็บ
ทำทำให้พี่ล้ม
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
พี่เก็บไง พี่เก็บแล้วเดี๋ยวก็ช่วย
ได้หรือเปล่า
จริง เนี่ยพี่เก็บเร็วก็ช่วยเก็บไง
แน่ใจได้พี่เปิดพี่พี่พี่ปลดปล่อยจากปลดปลดปล่อยสวัสดิการพี่
อะปลดปล่อยเลยนะ มันมาจากเรื่องอะไร
ยอมแข่งเพื่อมายิง
เอ้า
ไม่ได้เสียงในหัวงงลืมไอ้
เสียงในหัวเหรอ
พี่กัดไปแล้ว
เอ้า
ไปนอนแล้วมันมีมิเกลกำลังดื้อเลยตอนนี้ ไอ้โกคนมันไม่ค่อยขายไอ้นี่กันว่ะไอ้กระเป๋าอะแสดงว่ากระเป๋ามันได้ยาก
เพราะ เอาแครอทมา
กระเป๋าอะ
ดวงกูดีเหรอนี่สามเหรียญออก
สีแดงเอาไว้มันมัน feel สีแดงอ่ะไอ้เหี้ย
นะกระเป๋าทุกคอลเลกชันกระเป๋าเป็ดน่ารักสุด
เออเป่าเป็ดแต่พี่รู้พี่รู้ก็มีพี่รู้ไม่ใส่เหรอ
ใส่อยู่ตลอดไม่เคยถอด
เออรู้ใส่ตลอด
น้องเดียวมันลดต้นเดียวกับพี่ไหมนะ
ใครไม่ใส่เอามาให้เดวใส่ก็ได้นะคะ
ไหนไหนซานต้าพี่ให้ไปไม่เห็นใจเลย
ใส่ตลอดนะ
มันบังอาวุธไงอ่ะบังตอนนั้นเดี๋ยวก็เลยถอด
ฮัลโหลพี่โกกระปุก
งั้นเอาคืนละไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาคืนละเอาคืนมาเร็วเอาคืนมาเลยงั้นอ่ะพี่เซฟไม่ให้แล้วพี่เซฟไม่ให้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้คืน
จะปลูกสองแถว
ให้ให้เลยให้
เอาไม่เอาเอาคืนเอาคืนอ่ะเอาคืนมาเลยงั้นอ่ะโอเคโอเคได้เงียบใส่ได้
หนูเหม่อแป๊บเหม่ออยู่
เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมใช่ปะ
เหม่ออยู่ไงเหม่อ
มือเหรอฮึ
น้ำนี่พี่ใส่ปุ๋ยเนาะ
พี่แซมทำร้าย
เอารถไปแล้วพี่โกน้องรถทุกอันแล้วแต่มันดีเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่รถทุกอันแล้ว
อย่าตีกัน
เออหาคนมาช่วยปลูกอุ้ยเป็นความคิดที่ดี
วิหนูอยากได้สตรอเบอรี่ข้างหลังอ่ะอยากได้
ของพี่เซฟมีนะของพี่เซฟมีเยอะเลย
อะโวคาโดที่ขา
น้องน้องเกลขอพี่เซฟเลยพี่เซฟมีเยอะมาก
พี่เซฟมีเหรอมังคุดที่หัว
มีพี่เซฟมีนี่ไงนี่ไง
น้องเนวเอา
อะไรเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
น้องเกลดูดูของพี่เซฟมีครบ
ให้ดีไหมนะ
ให้
ขอร้องก่อนขอดีๆก่อนขอดีๆก่อน
ขอละไหมขอ
พูดดีๆพูดดีๆต่อไปนี้น้องเดลจะไม่ดื้อบอกก่อน
น้องเดวจะไม่ดื้อจะเชื่อฟังพี่
โอเคจะเป็นเด็กที่น่ารักบอกด้วย
ดีที่น่ารัก
จะไม่ลองรับจะไม่รับหลัง
และไม่รักหลัง
เออ
แม่งไม่เห็นขึ้นสักที
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วไหนมังคุด
ก็หายหมดพร้อมกันเลยปึ้ง
ไปไปเดี๋ยวไปซื้อบัตรเทรดไปเดี๋ยวพี่เอาให้
โอ้เร็วกดไม่ได้
เดี๋ยวกด E สิ
กดไม่ทัน
น้องเดลมันมันเหลื่อมนิดนึงนะน้องเดลแบบ
พี่หมดอะขอ
น้องเดล น้องเดลไม่จำเป็นต้องกดตอนมันตรงเป๊ะอ่ะมันเหลื่อมนิดนึงได้นะ
ขอสิบถุงเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ
ถ้าเรากดรัวๆได้ไหม
ไม่ได้ก็หายดิไปอันนั้นสวดใครอ่ะอันนั้นสวดไอเกลปะไอ้สวดไอเปปะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ของเดียวหมดเลยเนี่ยของเดียว
อุ้ย
อุ้ย epic
พี่ขอนะ
ขอนะขอนะ
epic ของเดียวออกเลยออกออกออก
ขอนะขอนี้ไปแล้วไปแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้พี่เซฟขโมยพี่เซฟขโมยอ่ะเนี่ยน้องเดวกดรัวๆได้เลย
ฮะน้องเดวมั่วเปล่านั่นน่ะ
เนี่ย
แม่น้องเดวจะเอาไหมนะกระเป๋าอ่ะมันหายากนะมันแพงนะ
มังคุด
แล้วกระเป๋าเอาไหม
เอามังคุดกับกระเป๋าพอ
เอาของแพงเลยดิ
เอาสองอัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวเอาสองอันพอ
ตอนนี้สี่สิบ
ไม่ที่เงียบๆนี่คืออะไรเมมมันอะกดอะอ๋อ
ใช่มันต้องใช้สมาธินะ
เอ้ยเอ้ยไอ้เคิร์ฟมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับมาแล้ว
มึงไปเสียวเสร็จแล้วเหรอน้อง
เสียวคืออะไรครับ
ไม่รู้ไอ้กูเรียกทั้งผัวทั้งเมียไม่มีใครอยู่สักคนกูงง
ไม่ผมไปหาอะไรกินมา
อ๋อไม่ได้มีไปทำอะไร
ไม่ได้ไปเสียวอะไรนะ
โอเคโอเคน้องชายโอเคโอเค
อย่างเหี้ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยก็กูเห็นเมียมันเต้นกูก็ไปกูก็ไปน้องสาวไม่อยู่เหรอครับผมเดินไปกูจะไปเรือนหน่อยแม่งเงียบเบ้าคู่เลยไอ้เหี้ย
มามาพร้อมกันเลยพี่ว่าไง
มาพร้อมกันด้วย
ไม่ไปหาอะไรกินไงกินพร้อม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่โกพี่โกพี่โกมาพี่โกมาหาน้องดิพี่โก
มาหนึ่งมาหนึ่งพี่ไปซื้อปุ๋ยเนาะ
นานจังอะเกลวันเนี้ย
เสร็จแล้ว
ไปไปเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้มา
เย้
พี่โกดูทวิตนะ ดูรูปในทวิตแล้วซูมดูดิพี่โก
รู้เรื่องไม่ไอเจียผมเหนื่อย
ไม่อันนั้นอันนั้นอันนั้นรู้เรื่องอันนั้นไม่ถามมาแล้วเขาเขาบอกว่าพี่พี่เกตไปกินข้าวไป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 ทำไปทำกับข้าวไปทำกับข้าวไปทำกับข้าว
พี่เกตไม่หรอ
อันนี้น้องเดียวเปล่าอะไร
แล้วกระเป๋าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ค่ะขอบคุณค่ะอ้าขอบคุณค่ะได้ครบแล้วทุกผลไม้
สองเล่นซับ
เหมือนสารพระภูมิเคลื่อนที่เลยเนาะ
อยากเล่นอยู่นะแต่ว่าอยากขี้เกียจไปเจอไอ้เฮียตี้เฮียนั่นน่ะ
เออมัน
ตี้เคิร์ดอ่ะ
แต่ปืนมันสองหมดแล้วนะเคิร์ดอ่ะน่าจะ
มันสองหมดมันสองหมดอยู่แล้วแต่แบบว่าเจอแล้วแม่งหัวเสียไอ้เฮียคุย
เดี๋ยวมีคนมือเดี๋ยว โอ้ยยังไม่ใกล้โตเลย
สวัสดีซัพพลายป่ะช่วงนี้ เป็นสองเยอะ
ไม่แต่ความจริง supply มันไม่ได้คุ้มนะถ้าไปชนอ่ะ
ฟาวก็เป็นสองนะ
พี่อะโวคาโดอ่ะ
พี่จัดไม่ไปปลูกด้วยกันข้างหน้าพี่
อะโวคาโดพี่เซฟไม่มีอ่ะอะโวคาโดพี่โกพี่โกมี
ไม่ไม่มาหรอครับพี่จัดวันนี้
พี่โกพี่โกอยู่ไหนอ่ะ พี่โกมีอะโวคาโดให้น้องเกลไหมน้องเกลอยากได้อะโวคาโด
ไม่ไม่อยู่ฟาร์มอยู่ครับ
เนี่ยพี่หัวเขียวมี
ฮะ อะไรนะ
อะโวคาโด
นี่นี่นี่พี่โฮปก็มีรอพี่โฮปดิพี่โฮปมีเยอะ
จะเล่นไหมล่ะฟาว
พี่โฮปอยู่เปล่าพี่โฮป
พี่โม
น้องเกลมีบัตรไหม
ได้หมดเหมือนกัน
บัตรอะไร
เรามีกี่เรามีกี่
บัตรเทรดแฟชั่น
สองตีได้อยู่นะจริงๆอะ
ต้องไปซื้อต้องไป
แต่เดี๋ยวไปซื้ออะไรเปล่าอะไรเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ เปล่าอะไร
กระเป๋า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
เออพักก็ได้นะวันนี้น่าจะเหนื่อยปะ
เออ
เอาเอาไปซื้อบัตร
มากก็อยู่ที่
แฟชั่นเทรดมา
ว้าวขอบคุณค่ะ
จบแล้วพี่ พัก
เออแต่แม่งเคลียร์ชิบหายเลยอ่ะ ตรงเสือกเป็นสกอร์ทอนอ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะ
เหี้ย
เดี๋ยวเอารถเอารถไปซื้อบัตรเอาเองนะ
รดน้ำให้หมดแล้ว
หาแม่แป๊บ
น้องเกลขึ้นมา
รดน้ำให้หมดแล้วนั่นน่ะ
น้องเกลขึ้นมาสิไปซื้อบัตรก่อน
บลูเบอรี่คืออะไรอ่ะ
หรือให้
มันมีบลูเบอรี่ด้วยเหรอคะ
บลูเบอร์รี่
ใช่ไหมมันมีด้วยใช่ไหม
มีน้องเกลเอาไหม
เอามีเหรอคะเอา
มีครับมีมีมี
เอาด้วย
น้องเกลกระเป๋าอะไรครับ
โกดูเขาไม่คุยด้วย
เอากระเป๋า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหน อ้าวเดี๋ยวซื้อบัตรเทรดมาแล้ว
เดี๋ยวงั้นน้องเกลเอามาอีกหนึ่งอันก็ได้เอาบัตรเทรดมาให้หนึ่งหนึ่งสี่สามครับ หนึ่งหนึ่งสี่สาม แล้วก็น้องเกลเอาอะไรนะอะโวคาโดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ว้าครบ เดี๋ยวมีครบเลย
น้องน้องน้องเกลเลขอะไรนะครับ
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ
นี่อะโวคาโด
ขอบคุณค่ะ
พี่โก
เดี๋ยวมีผ
เร็วเร็วเอาเอาไปโชว์เอาไปโชว์พี่เซฟ
ลไม้ พี่แซมไปแล้วเหรอ
น่าจะยังอยู่นะ
เฮ้ย รถอะไรผ่านหน้าวะ
น้ำอ่ะ
ใครทำอ่ะ เอ้า เอ้า น้องน้องน้องตาย
เหลือใครวะน่ะเฮ้ย
เจ้าทำไมแฟชั่นเต็มตัวขนาดนั้นอ่ะ
มันสั่งน้ำภูมิเคลื่อนที่
ไปขอใครมาเกลทำไมไปเหมือนไปอันนี้หนูไปขอใครมา
หนูมีผลไม้ครบหมดแล้ว
แล้วมีครบหมดได้ยังไงเขาเพิ่งลงเมื่อเช้าเอง
ว่าบอกพี่พี่มา
โอ้โหขอพี่พี่อืพี่คนไหนอีกอะน้อง
พี่หลายคนผสมกันค่ะ
ผสมกันจนเต็มถูกไหม
พี่เห็นที่หลังไหมล่ะกระเป๋าที่ผมสุ่มได้เมื่อเช้า
ได้
น้องเหมือนศาลพระภูมิเคลื่อนที่อ่ะ
เดวอยากได้เพิ่ม
เจเมื่อกี้ยังถามถึงอะโวคาโด
เดวอยากได้เพิ่มอีกแฟชั่น
ไอ้ให้ไปแล้วไอ้ไอ้
นะ
อยากได้แฟชั่นเพิ่ม
อย่าได้อีกหรอเกลไม่ไม่ไม่มีที่จะใส่แล้วนะพี่ว่า
มันว่างอยู่ด้านขวา
ช่องมาไม่มีอาวุธนะมีแต่แฟชั่น
ด้านขวาตรงไหนมือขวาเหรอ
ใช่ค่ะ
มือขวามันมีอะไรวะเกลมันไม่มีอะไรนะมือขวา
ใช่อะมันไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นมันต้องมี
อ๋อเคยไปถึงให้พี่ทำเพิ่มใช่ไหม
ไอ้ให้น้องเดวหน่อยแล้วก็
เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะเดวเนาะก็เพิ่งลงแฟชั่นกันไปน้องๆเนาะ รอบหน้าแล้วกันน้องพี่ก็ไม่รู้อ่ะ ให้คนอื่นทำอ่ะ
เดวอยากได้
อะไร
พี่โกไม่มีตัวดึง
มาถ่ายพี่โกอีกแล้วเหรอ
ไม่มีเลย ฝั่งฝั่งขวามันมีแฟชั่นอะไรมาไว้เซฟฝั่งขวา
ไม่มี
แขนขวาไม่มีใช่ไหม
ซ้ายหมดเลยหมีหมีอะไรก็ถือไปซ้ายหมดเลย เนี่ยอันนี้น่าละอันนี้ limited สุดแล้วเนี่ยไอ้ที่ซันต้านี่น่ะ
มีแค่มีแค่สิบเอ็ดสิบสองตัวเองนะ
เออสิบกว่าตัวในเซิร์ฟมึงน่ะ
ใช่ เอองงเนาะเพิ่งเพิ่งมาเล่นมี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 ตัว rare ด้วย
รออะไรอ่ะของ rare ทั้งนั้นเลยอ่ะถือแต่ของ rare อ่ะ
เดี๋ยวช่วยรดน้ำเนี่ย
โอเคเกียวมัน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 เหมือนมันเต็มอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเดวได้เก็บนะตอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ฮะ
ของพี่นะเกียวไปเกียวพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็แบ่งกันไง ต้องรู้จักแบ่งปันผู้อื่น
โอเคเกียวเอางี้เกียวเกียวเอาแครอทไปแต่พี่ขอ tomato seed โอเคไหม
ไม่เอา
อ้าว
ก็ต้องอยู่ที่ดวง
ไม่น้องเดวแล้วสวนสวนน้องเดวปลูกยังสวนน้องเดวปลูก
เกลเนี่ยของสวนเกลสวนพี่
เอาปลูกดิปลูกทิ้งไว้ดิปลูก
พี่รู้ปลูกให้เนี่ยเนี่ย
เกลียด
เนี่ยสวนพี่รู้เนี่ยบึ้มไปไหนดูดิ
น้องเดวน้องเดวน้องเดวไปปลูกทิ้งไว้แล้ว
เดี๋ยวไม่รู้เยอะจัง
ไปเกล
เอาน้องอยู่หรอรู้โอ้โหอยู่ในถังพี่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้โอ้โห
แหมแหมน้องแฝงตัวอยู่ไง
เกลหนูหนูหนูปลูกทิ้งไว้ได้นะแล้ว
น้ำให้เนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวมาเซฟดูดิแป๊บนึง
เอางี้นะถ้าส่วนกูหายกูตามถึงบ้านกูรู้บ้านแล้วด้วย
โอ้ ไม่เกลเกลฟังพี่เซฟนะเกลไปปลูกแถวนู้นเดี๋ยวมันก็มีคนรดน้ำให้พวกนั้นน่ะนั่นน่ะ แล้วเสร็จแล้วเกลก็รอมาเก็บน่ะ
ไหน
นู่นนะปลูกตรงนู้นที่เขาปลูกน่ะที่พี่เต้ยปลูกน่ะหัวเขียวๆนะข้างหน้าน่ะ ไปปลูกทิ้งไว้อะ
เกลเกลน่าจะขี้เกียจปลูกน่าจะเน้นเก็บเกี่ยว
เออพี่เขารดน้ำให้พี่เขาดูแลให้หมดอ่ะ
ใส่ปุ๋ยให้ด้วยเหรอคะ
ปุ๋ยปุ๋ยไม่น่าใส่นะแพง
ไม่จะเป็นแครอทส่วนมากถ้าไม่ได้รีบก็ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยกันหรอก
อืมแพงใครมันรวยถึงขนาดเอาปุ๋ยไปใส่แครอทเล่นไม่มีหรอก
เร็วไงเดี๋ยวก็ใส่
ก็แบบมันก็ไวขึ้นไงถามมันดีไหมมันก็ดี
เฮ้ยแต่คนคนนั้นไม่ใช่คนในแก๊งเราปะไอ้คนมาด่าข่าวข้างหน้าน่ะ
ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้กูเหมือนกัน
ไปดิเกลเกลไปสัมภาษณ์ดิเกลเร็วไปสวัสดีเขาเขาหน่อยเร็วนั่นน่ะในถังขยะ
แฝงตัวในถังขยะ
ปูอีอาค่าขนมมาสิบบาท ประเทศนี้ต้องสอบไหมคนสวยหรือว่าเข้าเล่นได้เลย
ต้องสอบ จริงๆกรอกแล้วก็ได้เลยนะทุกคนกรอกข้อมูลสวัสดีค่ะ
มันจะมีให้กรอกอยู่ทุกคนกรอกชื่อ ไอ ซี โอ ซี แล้วก็เฟซหน้าเฟซบุ๊กมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
เขาไม่อยู่ปะ
กรอกกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลแล้วเขาก็จะพิจารณา
เขาไม่อยู่แล้วแค่
ให้ไม่ให้นี่
แหมแล้วถ้าน้องจะมาปลูกเดี๋ยวก็มีคนช่วยดูเนี่ย
เราก็ปลูกไปเลย
น้องก็ปลูกทิ้งไปเลยแบบปลูกแล้วทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็มีคนมาดู
วิมะเขือเทศ
เหลือปะเนี่ยเมล็ดเหลือปะ
เหลือ
เออไม่ไม่ปลูกทิ้งไว้อะ
ไหนอะเมล็ดหาย
อันนี้มีเมล็ดมะเขือเทศไหม
มีเมล็ดแครอทมีมะเขือเทศด้วย
เอามะเขือเทศปลูกดิมันจะได้เป็นสตรอเบอรี่ต่อเอาแล้วหนูปลูกอะไรตรงนี้แค้นก่อนดิปลูกที่อื่นไหมที่เออคนละโซน
ก็ถ้าปลูกตรงนั้นเขาก็คิดว่าเป็นของเขา
เราไปปลูกข้างพี่รู้ไหมล่ะ
เรา
ให้ไปรู้ดูให้
ก็ก็เป็นของเขาใช่ไหมเราก็จะแบบว่าได้
แล้วใครมันจุดถังขยะอ่ะได้ทำอะไรอ่ะพี่รู้น้องเกลจะปลูกมะเขือเทศพี่รู้เกลมีมะเขือเทศกี่อันอ่ะ
มีห้าอันไม่เอามันนานเป็นชั่วโมงเลยเดี๋ยวไม่อยากดูดูดูดิแล้วรดน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องง่วน
ปลูกจริงนานนะเอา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 ไว้เอาไว้เอาไว้ปลูกเอาไว้ปลูกวันที่แบบว่าเราอยู่สักแบบเป็นชั่วโมงจริงๆใช่ไหม
เออใช่
เล่นลงเล่นร้านแล้วก็แวะมาปลูกแวะมาเก็บดีกว่านะเกลเนาะ
ใช่
จะมีวันนั้นเหรอ
เดี๋ยวมีคนมาขโมยพอน้อง
จะมีวันนั้นเหรอน้องเดียวอะไรนะ
น้องเดวง่วน
ง่วนสนุกจัดเลยเหรอ
ม่วน
น้องเดวง่วนแล้วเดี๋ยวมีคนแบบมาขโม
อ๋อ น้องเดียวว่าหน้าตาใครเหมือนขโมยพี่เซฟว่าไม่มีนะ
นี่ไงหน้าตาขโมยน่ะ
ไหนไหนพี่โกะนะ
เนี่ย
ไหน
นี่ไงเนี่ย
ไม่ไหนไม่เห็นมีเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่มีนะมีแต่คนน่ารักน่ารักนะแถวเนี้ย
เนี่ย
ไอเกลไหนบอกจะน่ารัก
น่ารักนี่ไง
ไหนบอกจะไม่ดื้อ
ไม่ดื้อนี่ไงขโมย
งั้นเอาคืนมาให้หมดเลยนะแฟชั่นอ่ะ
เนี่ยไม่ให้เพราะว่าเป็นของเดียวแล้ว
จ้า
อยากได้ก็มาเอาสิในตัว
ใคร
เอ๊ะนะ
กูกูมาช่วยแล้วแต่กูตาย กูมาแล้ว
เอาเป็ดตีเป็ด
มีคนฉี่ใส่อันน่ะเขาฉี่ใส่อ่ะ
เขาให้เขาให้เขาให้ปุ๋ยหรือเปล่า
เขาฉี่ใส่ต้นไม้
พี่โกนาคอนมันเยี่ยวใส่แปลงพี่อ่ะ
ก็ตายแล้ว
ใช่เหรอแล้วสรุปน้องเดียวไม้ไม้น้องเดียวมีมีเอฟเฟกต์ไหมไม้น้องเดียวอ่ะ
มีอยากดูไหมล่ะ
ไม้กบเหรอมีเสียงไหม
มีนะอบอบ
หมดได้ปะ
อบ
ไม้พี่ก็มีเสียงนะ
อบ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 เห็นไหม
เป็นเป็นหอยทาก
อบอบอบ
ไม้อะไรไม้อะไรมีกลิ่นด้วยอ่ะ
อ้าวคืออะไร
ไม้อะไรมีกลิ่นด้วย
อันนี้อันนี้บังขายถั่ว
นี่อันเนี้ยแควกอ่ะรู้จักป้าน้องเดียวแควก หัวโคตรบางอ่ะหม่อมแบ่งบางอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวเกิด
เกิด
สวยมากน้องส้มอย่างนั้นแหละสวยมากน้อง
เต้ยเมื่อกี้ทำอะไรกูอ่ะตอมอนี่ดีกว่าง่วนแล้ววะ
จริงไปนอนดีกว่าฝันดีนะคะพี่พี่
ฝันดีครับน้องเดล
พี่
เดลอย่าลืมฟังเดลอย่าลืมฟังดรฟูก่อนนอนนะเดล
ทำไมอ่ะ
เพลงมันดี
เฮ้ยฮัลโหลข้างหลังร้านอะไรอ่ะเฮ้ยหัวเราะอะไรฮะไอเกลมันเหมือนสัตว์พระภูมิเคลื่อนที่อะดูดิเอ้าเอ้าได้
เรียกแฟชั่น
จะเอาใช่ปะอุ้ยใครจะกัดขา
นั่นไงกำตามสนองไปดีกว่าพี่เซฟกระเป๋าอะไรอ่ะ
พี่เซฟลืมเอาเป่ามาดิ
กระเป๋านี่กระเป๋าหมายถึงกระเป๋าเลขอ่ะ
เลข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 อะไรนะเลขอะไรนะพี่เซฟเลขอะไรอ่ะพี่
พี่ถามแล้ว
เอางี้น้องเดียวน้องเดียว
พี่โกกระเป๋าอะไรคะ เป๋า
เอ้าพี่โกคุยงานอยู่เปล่า
เออเดิน
ไอ้เกลพี่
หนีเหรอ
พี่ยังไม่ได้ให้แฟชั่นเลยเปล่าอะไร มาดิมาเอาบัตรเทรดมา
พี่ขอกระเป๋าอะไร
ให้อะไรหรอ
ให้ของ
สิบแปด